สวัสดีค่ะ วันนี้เราผัดปีกไก่กับกะหล่ำแดงและก็กะหล่ำขาวนะคะ ปีกไก่เราอบแห้งขนาดนี้เลยนะคะ เพื่อเราได้มาผัดค่ะ แล้วก็สีสันเขาก็จะออกดำออกแดงอย่างนี้นะ เพราะว่ามันเป็นกะหล่ำแดงค่ะ กะหล่ำแดงนะคะ มันก็จะออกมาสีสันแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นสีสันของการผัดรวมกันกับกะหล่ำแดงแล้วก็กะหล่ำขาว แล้วก็ไก่ ปีกไก่ที่เราอบแห้งมาขนาดนี้นะคะ มันก็จะเป็นสีนี้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ไหม้นะคะ แต่เป็นสีของกะหล่ำแดงค่ะ ที่เรามาผัดรวมกันนะคะ นี่ค่ะกะหล่ำแดงนะคะ แล้วเราก็จะมีกระเทียม แล้วก็มีพริกแดง มีพริกเขียวค่ะ วันนี้เราไม่มีพริกแดง เราใช้พริกเขียวนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย เกลือ น้ำมันหอย น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาค่ะ เราไม่มีอะไรมากนะคะ เรามีอะไรที่บ้านเราก็ใส่อันนั้นลงไป ก็หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เติมน้ำนิดนึงไม่ให้มันแห้ง ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดใส่จานเป็นอาหารเย็นง่ายๆค่ะ กับข้าวเราง่ายๆสไตล์ต่างแดนนะคะ ไม่มีพิถีพิถันอะไรมากมาย เรามีอะไรในบ้านเราก็ทำอันนั้น ดัดแปลงเอาค่ะ เราไม่มีเครื่อง 100% นะคะ เราไม่จำเป็นต้องออกไปซื้อค่ะ เราก็ผัดตามที่เรามีในบ้านค่ะ ที่เราหาได้ง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำแดงนะคะ กะหล่ำแดงค่ะ มันก็เลยออกมาเป็นสีสันแบบที่เห็นนี้นะคะ เป็นสีสันของกะหล่ำแดงนะคะ นี่ค่ะ สีสันของกะหล่ำแดงก็จะออกมาสีแบบนี้นะคะ น่ารับประทานแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เป็นอาหารเย็นง่ายๆ สไตล์ต่างแดนค่ะ สไตล์มายไลน์นะคะ มายไลน์ทำอาหารง่ายๆ สบายสบายค่ะ ไม่ซีเรียสค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่แวะมาชมค่ะ นี่ค่ะ อาหารง่ายๆ สไตล์มายไลน์ต่างแดนนะคะ มีอะไรใส่อันนั้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ